สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาห์เหล็กะเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยเด้อวันนี้เรากลับมาอยู่กับสองสาละคือเก่าพี่น้องวันนี้สาละกะสิภาพพี่น้องออกไ้ออก่วนคือเก่านาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นชีวิตประจําวันของน้องลาเลยพี่น้องเนาะนี่เรากะออกไฮฮอดเครื่องทางเลยพี่น้องก็เลยมาเก็บบรรยากาศไท้พี่น้องได้รับชมน้ากันเนาะพี่น้องอันนี้เรากะมาฮอดเครื่องทางแล้วเนาะไก่สีฮอส่วนทฮาแล้วเนาะ คือชอวไทยแล้วมันนี่กะพาพี่น้องไปทางใฮคือเกา่าเพราะว่ายังบดทัดแล้วเนาะพี่น้องอย่างอีกหน่อยนึงเนาะม้อนี่กะน่าจะแล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องม้นนี้ก็มาสวยอีกแล้วเนาะมาฮอดพีกะคนอื่นเข้าไปให้ไปซวนนบนแล้วพี่น้องน้องลาขี่รถมาแต่บานแต่ว่าฮอดนี่กะเอารถไปบ่ไไรเนาะก็เลยยางไปเนาะพี่น้องเนี่บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าคือเกา่าพี่น้องจะได้กะฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาเด้อพี่น้องเนาะสามารถเป็น ขาเป็นสมาชิกในช่องสาวหล่าได้ล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เนาะลยคะฝากเป็นกำลังใจหน้องหล่าหลๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจในะจ้ะโอเคเดี๋ยวมือนี้น้องหล่ากับสิพาพี่น้องไปทางไฮทางสวนเก่าละกับสิพาพี่น้องเาชมบรรยากาศแถวนี้หล่ะจ้าพี่น้องเมืออเมืออเดิมเนาะเนาะเมือนเดิมคือเก่าจ้าอ่ะไปกันเลยวัีนี้เนาะบรรยากาศคืองามแหงรู้สวยจ้า นีเลยพี่นอ้องอันนี้คือเส้นทางที่เฮาสิไปให้เฮาเนาะพี่นอ้องอันนี้มองมนีนี่เขาจกเอาคันตะกี้เนาะเต็นตอนนี้กะมือหน,นีแหละมือนีก็ยยางแบบเฝ้าๆเ,เนาะเพราะว่ามันสวยแห้งเลยมือน,นีเดี๋ยวฮอตผลสิพาพี่นอ้องขึ้นไปาทางให้เนาะเพราะว่ากับยางมะลายเราพี่นอ้องยังประมาณอีกมือน,นึงนี่แหละหรือว่าการบําลรวมือน,นีกับมืออื่นอย่างน้อยนึงประมาณนี้เนาะ นี่เลยเขาก็ับมาหอดผู้หอดพาเลยจ้าแถวน้องละเห็ดไฮสวนหลยสิเป็นผู้เนาะพี่น้องก็คือว่าแหละเนาะในคลิปเมื่อวานนี่ว่าสาวผู้ด้อยเข่าค่อนข้างมันสีบ่มีดินเพียงเนาะส่วนส่วนหลยก็สิมีเป็นบินเป็นผู้แนวนี่เนาะแล้วเขากลับไปทางเอาอยู่แถวตีนผู้นะพี่น้องอยู่จอมผู้เขาก็ับทางบรายเนาะเพราะว่ามันมีหินมีอย่างลร้แต่ก็เขาก็ับปีนขึ้นบรายนะแต่ว่า นี่พูนัานี่กับพอปีนได้อยู่วาา่าซ่านเก่งโยเสาวผู้ดอยนี่ปีนผู้ปีนผาเนาะพี่น้องเป็นมาหอดสว่นวานละจ้าพี่น้องนี่ข้ามาหอดละเด้อนี่ขึ้นมาแต่แพุ่นละพี่น้องพูนมาแต่พุ่นแต่เป็น,ปน,นแปนพุ่นละพี่น้องขึ้นมาหอดผีแบบว่ามันโนนขึ้นผููแห้งเดินนี่สิบอกให้โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาหอดผีก็นั่งพักเ็าะย้อนอารมณ์จักข้าวและกับสิเห็ดเวียกต่อพี่น้อง พอมันหอดลายชัวหาสิมาหอดผีก็ได้พี่น้องไก่ไก่เนาะคนมาแต่พูดที่น้องลาห้เบิ้งคลละมาหอดผีกะสิผ้าพี่น้องกินเขากินหนามก่อนเนาะหลังจากนั้นเขาแจ้งสิปลากันเห็ดเบียกเห็ดงานเนาะกะว่าในใจกะว่ามือหนีหายแล้วนะพี่น้องแต่ว่าขั้นบันเดทหอดลายกะทรงสีบวัยกะคือสีนางฝักนี้แหละเนี่ยตอนนี้เฮากะสีผ้าพี่น้องกินเขาก่อนเนาะกินเขาแล้วแจ้งสีผ้าพี่น้องลงหมายลงมือเห็ดเบียกเห็ดงาคือเกาพี่น้องเอยเดี๋ยน้องลาสิ ภาพพี่น้องชมวิวแต่จอมผู้ไปลงหลุมเลยพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศมันคือบดีแห้งนะพี่น้องใครแบบบอยอยากยูในแบบอ่าในโลกโซเชียลว่าสัสารสับเพราะว่ายูมองที่้องลาอยู่นี่บา่ามีสัญญาณเลยเด้อพี่น้องเด้อ,อ้องลาเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ออยู่เฮือนเนาะเพราะว่าเมื่อฮอเทือนจากไหนลินโทรศัพท์มาฮอดน,นี้คือแบบบรรยากาศแบบมันโคตรมิดแต่ด้พี่น้องแบบภาพบอเห็นในโลกโซเชียลยังเลยเนะาะใครที่ว่า บ่อ,อยากยู่กับโลกโซเซียลแบบลกโซเชียลวุ่นวายลายว่าสั่นมาอยู่น้ำนองลาไดเดอร์นี่มาช่วยนองลาทางไห้รับรองว่ามิดกริปเลยเนาะมีต่เสียงนกเสียงกาเลยพี่น้องเพราะวิญยังเลยเนาะอยนี่นี่เขาสิาาาพ้าพี่น้องเตมบรรยากาศและค่ะพ้าพี่น้องกินข้าวกินน้ำํำกันก่อนแล้วก็ยังสิพ้าลงม้ลงมือเฮ็เดยาก,กันต่อสู้ค่ะสองนิ้วแล้วแชะนี่อันนี้เขาอยู่จองผู้เลยเดินพี่น้องเบิง้งนี่ขึ้นมาแต่ผลเลย ่าจะโชว์ไม่จะปูแต่พาไม่จะปลาแต่ดงมนีสิทางตัวนี้ฮอดพุ่นแล้กก็แล้วนะพี่น้องเนี่ยก่อนอื่นทางสิพาพี่น้องมากินขา้าวนี่คือขา้ขาวข้าวข้าวเสาวของเฮาเนะข้าวสาวของเฮา,นะม,า,า,เามาด้วยพี่น้องเด้อก,กินข้าวน้ำกันเด้กกินข้าวแล้วจะสิพาพี่น้องออกเค็ดเบียรเค็ดงานต่อกินขา้าวจ้าเนี่ยเราต้องปูยังเลยกินดินดินดู่ดอนนี่แหละชีวิตของเฮาสาวไฮสาวนาแนวนี่แหละจ้าพี่น้อง <c oughs> นี่พี่น้อง ทางไฮทางไฮทางงาพุทันแล้วเถื่อเนี่ยทางหอมนีเลยไปหันยังอีกครึ่งหนึ่งเนาะนียังหอมหนี่จ้านี่ยังหอมนีนงมนลงรุ่มเลยนี่เปิดกระทางทางนั้นเนาะนี่พี่เนาะอยู่ผู้อยู่ผาเลยได้อันนี้ได้พี่เนาะโมเมนอันนี้ทางไฮรุ่มนี่เลยนี่พี่เนาะนี่ ยังแต่นิลงลุ่มเนาะลงลุ่มลงลุ่มฮันแล้วก็แล้วเานาะพี่น้องอันนี้ยังแถวนี้ทางเบิด,เดแล้วจ้าแถวนี้จ้าสะอาดแล้วจ้ายังแต่มาจูดหายอีกอนี่ไหลฝนเห็ดทางนั้นบุงบ,งบังบงุงบังสุ่ชีวิตเขาสิมาทางแถวนี้เนาะพี่น้องเลยลงลุมล่มเลย ยังไงทางสวนไก่แล้วเละจ้าดียังหน่อยหนึ่งเลย,เยยังทางนี้ไปคุณเนาะย,ยังหน่อยเดียวจ้าแ,แล้วก็เสียวเลยเนาะคุณทางมาแต่นี้เลยนี่เลยมาแต่นั้นเลยจ้านี่ยังหน่อยหนึ่งเนาะยังเบืองนี้ย,ยังเบืองนี้กันแล้วแลวจ้าทุกคนแล้วก็ทุขภ่าพทุกคนเมื่อตู่เภาเนาะมาพักผ่อนยอนอารมณ์ยอนอารมณ์นิดหนึ่งว่นซาน หน้าเฮาเนี่ยแหละขึ้นเทิงโอ้โหเบิ่งทางลุมโคตรอันตรายเลยตอนยางเมืองน,นี่แหละอันตรายลงคอยแบบปั๊บ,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 บ

แถ้ล้สุดท้ายเฮากระแลาแล้วได้จ้าตอนนี้เฮาทางหายของเฮากันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะพี่แต่ว่าเฮาสีเมื่อพักพรมืออื่นเอือิ่นกระสิบไปทางอื่นอีกเพราะว่าเพิ่นมีสวนสองบอนเนาะน้องหล่ากามอื่นมื่อกระสิไปซอยปลูกมันฝรัแม่ก่อนเนาะอยู่นี่กระปะน้ำลังอยู่นี่เฮากันยังสีจูดอีกจูดแล้วเฮาจังสีมาอันนี้จังสีมาปลูกมันเนาะพี่นอ้องแล้วสีมายอก้าเลย มาปลูกมันมาคนลาม,มันมาหพี่นอ้องเพราะว่าเขาฮิตปีแรกเนาะลาม,มันกันยังบาทันมีอันนี้พี่น้องเขาก็ต้องคนมาเด็บผลลาม,มันภาวากสิซื้อน้ำอลไรกัเสียเอาของพวกเอ๋ยมาปลูกน้ำเนาะ้ามันบ่พอเขาจังสีแบบซื้อ,อน้ำเนาะยังน้ำนี่แหละ ก็ว่าข้าเฮ็ดปีแหลกสียากแน่นอพี่น้องมันก็คือขาเห็ดแล้วเดียวอันนี้ท่ากกะทางแล้วและข้าวกะดีใจแห้งแหงเลยพี่น้องเพราะวันนที่สุดท่าก็แล้วเลยจ้าอดกันอดเมื่อยสั่นเอือข้าก็ไดแล้วเลยจ้าเดี๋ยวมืออื่นท่ากกบสีผักพรจากมือหนึ่งแล้วก็มือคือไปต่อไปปลูกมันซอยขวากแม่เนาะไปเบิงละมันเข้าว่าขั้นมันเลือข่าวกะเสีมาเลยกะนี่เดี๋ยวน้อยข่ากกบสีชาพี่น้องเมื่อกันเลยเนาะยังเมื่อหอดู้วกัน อ,นนาอาบน้ำอาบทานเนาะพี่น้องแล้วก็เมื่อเฮื่อนเมื่อซานาเพราะว่าเฮาแล้วเลยเด้ม้มนีก่ก็ถือว่าพักผ่อนย่อนอารมณ์อีกมือหนึ่งนะจ๊ะอ่าโอเคเดีย๋ยวฮัสิพ้าพี่นออ้อ,นยนอ,อ,ยนอนงอยออาง,ง,นนง,งเมื่อกันเลยเนาะอยู่นี่กระดดไปเมื่อนั่งกินตูแล้วก็พักผ่อน้าวนึงแล้วก็เมื่อไปไปพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิพ้าพี่น้องยางเมื่อกันเลยเนาะเพราะว่ามันแล้วเลยเด้พาพี่น้องยางเมื่อกันเลยจ้าลงคอยลงคอย ยางลงคอยก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องคอ,อยยางคอยเดาเอาเนาะย,ยานเฮาสติงย <laughs> างไว้บบดได้เดี๋ยวกิ้งไปพอดีเราแล้วพี่น้องเห็นหัวเห็นทางเลยเว้ยเว้ยบูซี่คอ,อยทางลุมปาติทโทพี่น้องกดชิ้นยางหอดุมได้แต่ว่าแม่นเรื่องง่ายเดี๋น้องละสิพาพี่น้องมารีวิวเบิ่งนี่แหละ <laughs> มารีวิวให้ของน้องละเนาะเป็นจนังไดมนโคตรแบบยากเลยพี่น้องนี่ยางแหวกกดแบบ <laughs> มังกงแกงอีลีไปเมื่อกันเนาะพี่น้องเนาะหอดุมยังสิบารีวิวให้เบิ่งอ,อีกใหม่ไปกันเลยนี่แหละประมาณนี้แหละจ้าเอยเพื้กนกระยางหอดลุมแหละเมื่อปะเห่าอีกแหละเห่ากระยงางเมื่อน้ำหลังโอ้โหเจียกมังกงไกล่ลงข่อยได้พี่น้องค้าเมื่อน,นี่ลงข่อยตลอดเลยแต่ว่าค้ามานี้ขึ้นพู้ตลอดเลย ข้ามาขึ้นพูดตลอดข้าเมื่อกลง่คอยตลอดเลยอ้ยพี่น้องท่าีเมื่อหอดเทือนได้ท่าีเมื่อหอดจูบได้นเนาะพแม่เนี้ยงง่ายเด้พี่น้องบอกเลยว่าชีวิตน้องละแบบมันโคตรแบบเมื่อยเลยนะไพ่บ่เคยเฮ็ดกับแบบบ้หู่นนะพี่นอ้องเบิ่งคือง่ายได้เบิ่งนี่คือง่ายเอาเฮ็ดยังก็ได้บ่เทาเฮ็ดมานี่ป้าช่วเบียเข้าเลยแหละเมื่อที่สุดตาแดดอีก มือหนึ่งตากแดดประมาณแปดสโมกสิบสองสโมกประมาณแปดสโมกนั่นแหละตากแดดเนาะตากแดดหมดหมดมือเลยผักผ่อแต่ข้าวหนึ่งผักพรประมาณสิบเอ็ดโมงห้าสิบสองโมงหนึ่งโมงสองโมงกลับมาเวียกเวียกต่อเมื่องานกับข้าเนาะวันนี้ห่ากันแหล้เวียกแล้วงานแต่เวินแน่ห่ากับสีเผามือนักพี่น้องแล้วเลยเด้อแล้แต่เวินกับเมื่อแต่เวินนี่พี่น้อง เพราะว่าบอกโ้โหบอลซีฮิตยังอีกต่อฮะนะกะเมื่อเลยเนาะเมื่อเฮือกก่อนเมื่อหอดหนีแล้วพี่นะ้องเมื่อหอดตูบหรือว่ากระนึ่มเนาะบ้านน้องหล่าเอิ่อนห่ากระนึม่มเป็นบอลอยู่แบาบบอลผักบองเสาเนาะหลายคนเลยเดี๋ยวดีน้องหล่าซีรีส์วิวให้เบิง่งตูบแผลก็คือของผักลูกของหล่าเองเจอกับหมูตัวหนึง่งโอ้แลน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 ตกเฮลเด้อสูง <c ười> นี่เลยงามบอ ตูแปลกบอสมิมิเจนี่อยู่หลายคนฮะแ้วก็รซีรีวิวให้เบิร์นี่คือมองอยู่ของเขาเนาะ น,นี่เส้นทางสีเบอร์อะจะประมาณนี้เลย เส้นทางกับประมาณนี้เลยเดี๋ยวสิพาคพี่น้องมารีวิวบ้านให้เบิง่งเส้นทางให้เบิง่งเลยพี่น้องออกนอกกับสิเจอกับทางปุย่างเนาะเพราะว่าเฮาอยู่เฮาเฮ็ดไัยนี่อยู่เทิงเขื่อ,อนเซกามานเนาะเนี่ยนั่นจะเป็นหนาเขื่อนเนาะบอกเมืองนั่นจะเป็นหนาเขื่อนเนาะ เด้พี่น้องอันนี้คือหนาเคออินเซกามา, 1, มา 0, นหะนึ่งเซกามานซูนเนาะบ่าผิดเซกามานซูนนี่อันนี้คือเคิลเลยพี่น้องมีซองเคิลเนานะอยู่บาา้านน้องว่าเซกามานซูนกับเซกามานหน, 1, นึ่งเซกามานหนึ่งกับยูนะิกซอยู่เทิงอีกนี่คือเฮาตาังค้าขวดอ่าเคินไปนะนี่อันนี้คือหนาเคิลเลยแต่ว่ามันคือแปลกเนาะปีน,ะปนี้น้ำือบกลงแห้งขนาดเลยเนาะน้ำบกลงแห้งขนาดเลยนะ น้ำมอนค่อยหญ่ปกติน้ำใหญ่ไหนอันนี้จนเห็นเลยแถวนีนอีสางกันเลยปาข้นละมันนี่คือเกลือน้ำตี